สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live วันนี้เราอยู่ด้วยกันในวันพฤหัสบดีนะคะ เป็น episode ในตอนเรื่องราวของคดีความการถูกข่มขืนนะคะ ซึ่งทุกๆ episode ที่ผ่านมาจากอังคารพุธเนี่ยฝนนำเรื่องราวของคดีของน้องแก้มที่เกิดเหตุบนรถไฟประเทศไทยของเรา รวมไปถึงคดีที่พ่อกักขังลูกของตนเองไว้ที่ห้องใต้ดินยาวนานกว่า 24 ปีนะคะ กว่าจะได้รับอิสรภาพ วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคดีความที่ น่าสะเทือนขวัญแล้วก็น่าเวทนากับบุคคลที่ต้องเจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ในชีวิต เธอคือหญิงสาววัย 20 ปีค่ะ เธอถูกจับตัวไปขังทรมานให้อยู่ในโรงไม้แคบๆ แล้วก็เป็นเครื่องมือบำบัดความใคร่นะคะ ของชายโรคจิต ซึ่งเธอต้องวนเวียนอยู่ในนรกขุมนี้นะคะยาวนานกว่า 7 ปีด้วยกัน กว่าที่เธอนั้นจะได้รับอิสรภาพปล่อยตัวออกมา นับได้ว่าเป็นเรื่องหนึ่งในเหตุการณ์ที่โหดร้ายอย่างถึงที่สุดนะคะ ซึ่งกลายมาเป็นคดีที่โด่งดังมากๆในสหรัฐอเมริกา สำหรับกรณีของคอรีนสแตน ซึ่งเธอคือหญิงสาววัย 20 ปี ที่ถูกสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เป็นชาวอเมริกันเนี่ยลักพาตัวไป แล้วก็กักขังเธอไว้ในโรงไม้ และทารุณกรรมเธอเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 7 ปีเต็มๆ โดยเมื่อวันที่ 8 กันยายนปี 2559 เนี่ยเว็บไซต์ Mirror นะคะก็ได้หยิบยกประเด็นประสบการณ์เรื่องราวนรกทั้งเป็นนะคะของคอรินสแตนขึ้นมานำเสนออีกครั้งหนึ่ง โดยระบุว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในวันหนึ่งของปี 2520 ขณะนั้นคอรินคือหญิงสาววัย 20 ปีที่หน้าตาสวยงามค่ะ เธอได้โบกรถของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีชื่อว่าคาเมลอนและเจนิตฮุกเกอร์ คอรีนเนี่ยโบกรถครอบครัวฮุกเกอร์ไปเพื่อจะติดรถไปงานวันเกิดเพื่อน โดยที่เธอนั้นไม่ได้คาดคิดเลยว่าการตัดสินใจโบกรถในครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งที่พลาดที่สุดในชีวิตเธอ คอลีนนะคะเผยว่าในคราแรกเธอคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นบุคคลที่น่าไว้วางใจ เพราะพวกเขาเดินทางมากับทารกอีกหนึ่งคน แต่หลังจากนั้นค่ะเวลาผ่านไปเพียงแค่ชั่วโมงเดียว คาเมลอนเนี่ยซึ่งเป็นคนขับรถนะคะพาเธอไปยังที่เปลี่ยว แล้วก็ใช้มีดจี้ปิดตา มัดมือมัดเท้าของเธอ ก่อนจะนำกล่องไม้มาครอบหัวเธอไว้ และพาเธอตรงไปยังบ้านของทั้งคู่นั่นคือตรงไปบ้านของฮุกเกอร์นั่นเอง ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่เลฟบัฟ รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ในขณะที่คอลีนคิดว่าเธอนั้นคงจะไม่น่ามีชีวิตรอดอีกแล้ว แต่ความจริงดูเหมือนจะโหดร้ายยิ่งกว่านั้นค่ะ เมื่อคู่สามีภรรยาทั้งสองคนกักขังหน่วงเหนี่ยวเหยื่อสาวอันนี้ไว้ภายในโรงไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงของทั้งคู่ ซึ่งเขาทั้งสองจะอนุญาตให้เธอออกมาจากโรงไม้ได้ก็ต่อเมื่อเรียกเธอมาข่มขืน ทารุณด้วยวิธีต่างๆเท่านั้น ตลอดระยะเวลา7 ปีเรียกได้ว่าเธอทนทุกข์ทรมาน สิ่งเดียวที่ทำให้เธอนั้นมีความสุขหรือสามารถหนีจากความจริงได้ก็คือหลอกตัวเองปลอบใจตัวเองจากเรื่องอันเลวร้าย จินตนาการไปเรื่อยๆว่าเธอนั้นมีความสุขและอยู่รายล้อมคนที่รักเธอ เดี๋ยวฝนจะค่อยๆไล่เรียงเรื่องราวเหตุการณ์ให้ฟัง เรื่องมันเกิดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2520 หรือปีค.ศ. 1977 คอรินสแตนในตอนนั้นเนี่ยอายุ 20 ปี เธอตั้งใจเดินทางไปรัฐโอเรกอนเพื่อไปงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนของเธอที่แคลิฟอร์เนีย ระยะทางราวๆสัก 400 ไมล์ ในขณะเดียวกันคอรินในตอนนั้นไม่มีเงินไม่มีรถ แต่เธอก็เดินทางไปมาด้วยการโบกรถโดยสารเนี่ยแบบเนี้ย ซึ่งครั้งนี้เธอก็จะเลือกเดินทางแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง การโบกรถในช่วงแรกไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มันก็คือเป็นไปได้ตามปกติจนเธอเดินทางมาถึง 350 ไมล์ เหลือเพียงอีก 50 กว่าไมล์เธอก็จะถึงบ้านเพื่อนของเธออยู่แล้ว ในขณะนั้นเองเนี่ยเธอก็เจอครอบครัวฮุกเกอร์ที่กำลังจะไปที่เลสบัฟนะคะ เธอก็โบกรถแล้วก็ขออาศัยไปด้วย แต่เธอไม่รู้เลยว่าการเดินทางขึ้นรถของครอบครัวฮุกเกอร์ในครั้งนั้นเนี่ย เธอต้องใช้เวลา 7 ปีด้วยกันกว่าที่เธอจะได้ถึงจุดหมายหรือถึงบ้านนั่นเองนะคะ เมื่อขับรถไประยะหนึ่งค่ะ คาเมรอนนะคะ ก็จอดรถในที่เปี่ยว เจนิสภรรยาของเขานะคะ รู้ทันทีว่าสามีต้องการอะไร เธออุ้มลูกลงจากรถทันที และคาเมรอนก็ใช้มีดเนี่ยขู่คอรินให้ทำตามคำสั่งที่เขาบอก คาเมรอนมัดมือเธอเอาไว้ แล้วก็ครอบศีรษะของเธอด้วยกล่องเหล็ก และเมื่อเจนิสกลับขึ้นมารถอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาก็ขับรถ พาคอรินไปที่บ้านฮุกเกอร์ จากสายตาเพื่อนบ้านนะคะที่มองครอบครัวนี้เนี่ยทั้งตัวคาเมรอนและเจนิสเนี่ยเป็นคู่แต่งงานที่เป็นคู่แต่งงานใหม่ๆนะคะดูเป็นคนเงียบขรึม ไม่สุงสิงกับใคร ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับครอบครัวที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วคาเมรอนนั้นเป็นโรคจิตตัวยงเลยค่ะ เขาชอบบังคับให้เจนิสผู้เป็นภรรยาจริงๆของเขาเนี่ยถอดเสื้อและเขาก็มัดมือมัดเท้าของเธอเอาไว้แขวนกับต้นไม้ เจนิสก็เป็นคนหัวอ่อนก็ยินยอมทำตามสามีทุกประการ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่คาเมรอนนั้นจะพาตัวคอลีนมาได้อย่างง่ายดายโดยที่เจนิสเนี่ยรับรู้ เพราะว่าตัวคาเมรอนเองก็บอกว่าโชคดีเท่าไหร่แล้วที่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เธอแต่เป็นผู้หญิงรายนี้แทน ดังนั้นเจนิสก็เลยแต่ก้มหน้าก้มตาแล้วก็รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนะคะ หลังจากแต่งงานเพียงได้2ปีเท่านั้นคาเมรอนก็แสดงความต้องการทางเพศที่สูงขึ้นและก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการทาสที่เป็นผู้หญิงที่มารองรับอารมณ์ เรียกได้ว่าเจนิสเนี่ยก็ต้องให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่มีปากมีเสียงนะคะ ในตอนแรกคอรีนเนี่ยถูกคาเมรอนจับมัดมือมัดแขนนะคะแล้วก็แขวนไว้กับเพดานห้องใต้ดินเขาทำร้ายร่างกายเธอด้วยการเฆี่ยนรวมไปถึงทุบตีเขาปล่อยให้เธอนั้นอดอาหารอยู่เป็นระยะเวลานานโดยอ้างว่าเป็นการสั่งสอนทาสให้รู้ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้อยู่ใต้โอวาทของผู้เป็นนาย4วันหลังจากที่คอรีนนั้นหายตัวไปเพื่อนของเธอที่แคลิฟอร์เนียก็โทรติดตามเธอแล้วก็โทรไปหาพ่อกับแม่ซึ่งพ่อกับแม่ของคอรีนก็ไม่ทราบว่าลูกสาวของตนเองหายไปไหนนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติเพราะโดยปกติแล้วคอรีนจะติดต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ตลอดเวลาว่าเธอทำอะไรอยู่ที่ไหน23 พฤษภาคมพวกเขาตัดสินใจเข้าไปแจ้งความคนหาย หากแต่ก็ไม่มีเบาะแสใดๆที่จะเชื่อมโยงไปถึงคอรีนได้จนทุกคนเข้าใจว่าเธอนั้นอาจจะถูกฆาตกรรมไปแล้ว ทางบ้านของฮุกเกอร์เองเนี่ย คาเมรอนเนี่ยพยายามคิดหาวิธีที่จะเก็บเชลยของเขาเอาไว้ไม่ให้เพื่อนบ้านเนี่ยสังเกตเห็นเขาใช้เวลากว่า10วันสร้างกล่องไม้ที่มีลักษณะคล้ายโลงศพขึ้นมาค่ะ เมื่อกล่องไม้ดังกล่าวสร้างเสร็จสิ้นลงนะคะคาเมรอนก็ใส่ถุงนอนลงไป ในกล่องนะคะแล้วก็มัดคอลีนแล้วก็อุดหูของเธอเอาไว้ก่อนที่จะขังเธอเอาไว้ในกล่องไม้แคบๆอันนั้นนะคะ คอลีนถูกขังไว้ในกล่องไม้นี้น้ำหนักของเธอลดลงกว่า10ปอนด์ค่ะแล้วเธอก็มีความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกาย โดยที่เธอนั้นไม่มีประจำเดือนอีกต่อไป โลกของเธอกลายเป็นโลกที่อยู่ในกล่องและเธอก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับมันคาเมรอนได้มีการดัดแปลงกล่องไม้ให้สามารถใส่พัดลมระบายอากาศได้ หากแต่พัดลมนี้มัน ไม่ได้ช่วยระบายอุณหภูมิสักเท่าไหร่ เวลาตอนกลางคืนก็จะเย็นเวลากลางวันก็จะร้อนสิ่งเดียวที่ทำให้ คอลินรู้วันเวลาข้ามวันข้ามคืนเนี่ยก็คือจดจำประมวลผลอุณหภูมิภายในกล่องว่ามันสามารถผ่านเวลาไปเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะเธอไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลย ดูเหมือนว่าคาเมลอนเนี่ยจะสนุกกับการที่มีทาสเป็นคอรีนนะคะ เขาเริ่มทรมานคอรีนสแตนด้วยการใช้ฮีเตอร์ลวกไปที่ผิวของเธอ แล้วก็ช็อต เธอด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้า บางครั้งก็รัดคอเธอด้วยเชือก และไม่ลืมจะเฆี่ยนเธออย่างสม่ำเสมอ แต่อย่างไรก็ดีในขณะนั้นเนี่ย คาเมลอนก็กระทำการล่วงละเมิดทางเพศคอรีนจริง แต่เขาก็ยังไม่ได้มีเซ็กกับเธอโดยตรงนะคะ ในไม่ช้าค่ะ คาเมรอนก็ตัดสินใจให้คอลีนเนี่ยทำงาน เขาขังเธอไว้ในห้องใต้ดินแคบๆ แล้วก็สั่งให้เธอนั้นทำเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ หรือถักลูกไม้นะคะ ซึ่งเวลางานนี้เองแหละค่ะ เป็นเวลาเดียวที่คอรีนนั้นจะมีอิสรภาพ ไม่ต้องถูกมัด แล้วก็สามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้ 8 เดือนหลังจากการลักพาตัวนะคะ คาเมลอนอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ได้ไปอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งขึ้นมา ในปี 1978 และเขาก็ผุดไอเดียว่าเขาจะร่างสัญญาทาสขึ้นมา คาเมลอนเนี่ยใช้ชื่อปลอมในสัญญาว่าไมเคิลพาวเวอร์นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อทาสของเขาว่าแครอนหรือเคพาวเวอร์ เขาบังคับให้เธอนั้นอ่านแล้วก็เซ็นสัญญาดังกล่าว โดยขู่ว่าถ้าหากเธอไม่เซ็น เขาจะปลอมลายเซ็นของเธอ แล้วก็เขียนเงื่อนไขให้เธอเนี่ยเสียเปรียบมากกว่านี้ โดยสัญญานั้นนะคะ เขียนถึง กฎมาหลายอย่างด้วยกัน โดยที่คอริสแตนเนี่ยต้องปฏิบัติตาม รวมไปถึงกฎนี้นะคะ เรียกว่ากฎของเจ้านาย และยินยอมทำตามทุกอย่างที่เขาต้องการ คาเมลอนเนี่ยโกหกคอลีนว่าเขาได้จ่ายเงินค่าสมัคร องค์กรเนี้ยไป 1,500 ดอลลาร์ ซึ่งคนในบริษัทนี้จะคอยสอดส่องดูแลพวกเขาและทำร้ายครอบครัวของคอรินสแตนหากกรณีที่เธอนั้นขัดขืน เรียกได้ว่าขู่แล้วก็ทรมานเธอจนเธอเนี่ยเชื่อสนิทใจว่ามันมีสัญญาทาสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เรื่องราวของคอรินสแตนนั้นยังมีเรื่องให้ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ติดตามรับฟังกันได้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยโด่งดังมากๆจนถึงขั้นไปสร้างเป็นภาพยนตร์เลย แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังคงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาติดตาม episode ถัดไปตอนจบของเรื่องราว บทลงโทษของผู้ที่กระทำอันโหดร้ายนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในวันศุกร์ วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุบรรณต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ